สำหรับวันนี้การอนุโมทนานี้ เป็นโอกาสพิเศษ คือจะให้ โอวาทแก่บุคคล ผู้ที่กำลังจะเข้าสู่การสมรส เป็นความรู้ความเข้าใจ และในฐานะเป็นการอนุโมทนาไปด้วยในตัว เรียกว่าโอวาทสำหรับบุคคล ผู้จะเข้าสู่การสมรส เมื่อพูดถึง การสมรส ก็พอจะมีความเข้าใจกันได้ ว่าหมายถึงอะไร แต่ว่าการที่จะทำให้ได้ดีที่สุดนั้นก็ยังยากที่จะเข้าใจด้วยเหมือนกัน ดังนั้นจึงจะได้ถือโอกาสกล่าวในวันนี้ ตามความประสงค์ของ เจ้าภาพ ที่มีความประสงค์จะทำให้เป็นประโยชน์แก่ลูกหลาน ที่จะเข้าสู่การสมรสดังกล่าวแล้ว ในข้อแรกนี่ก็อยากจะให้มองดูกันในแง่ของธรรมชาติ ให้รู้ว่า ชีวิตนี่คืออะไร หรือถ้ากล่าวอีกทีหนึ่งก็ว่าเกิดมาทำไม ข้อนี้ขอให้ทุกคนจำไว้ในใจว่าเราจะทำอะไรก็ตามใจ ถ้าจะได้ผลดีแล้วก็ต้องรู้ซะก่อนว่าเราเกิดมาทำไม ถ้าเรามืดมนในข้อที่ว่าเกิดมาทำไม แล้วเราก็จะทำอะไรให้ดีไม่ได้ มันจะคล้ายกันอยู่บ้างมันจะ ไม่ถึง ความสมบูรณ์หรือความถูกต้องถึงที่สุดบ้าง แม้ที่สุดแต่การจะเข้าสู่การสมรสคนก็จะต้องรู้ว่า ชีวิตนี่คืออะไรหรือเกิดมาทำไมนั่นเอง ถ้ากล่าวโดยธรรมชาติแล้วการมีชีวิตเวียนว่ายมาในวัฏสงสารนี่มันเหมือนกับการศึกษา และการสอบไล่พร้อมกันไปในตัว ศึกษาเรื่องอะไรสอบไล่เรื่องอะไร ก็ศึกษาและสอบไล่ เรื่องการเดินทาง ชีวิตนี่เปรียบ เหมือนกับการเดินทางคือมันไปไกลมันดีขึ้นดีขึ้น ไม่ยิ่งยอมรับว่าตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกอย่างนี้ก็ชีวิตนี้มันก็เป็นการเดินทางที่ไกลมาก หรือถ้าจะกล่าวตามหลัก ธรรมชาติวิทยามันเป็นวิวัฒนาการสืบต่อกันมาสำหรับมนุษย์ มีมาแล้วประมาณสักล้านปี แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะมันการเดินทาง ที่ถูกต้องและติดต่อกันไป ชีวิตนี้มันเป็นการขยายตัว เจริญไปตามกฎเกณฑ์ ของรูปธรรมและนามธรรมมันจึงเป็นได้อย่างนี้ ถ้าเราจะดูมนุษย์เมื่อสมัยแสนปีมาแล้วกับมนุษย์สมัยนี้ก็ต่างกันมาก นี่คือผลของการเดินทางชีวิตเป็นการศึกษา ต้องเรียนให้รู้และต้องสอบไล่ให้ได้มิฉะนั้นจะต้องตาย หรือจะต้องสูญพันธุ์ไปแล้ว ชีวิตประเภทที่ไม่มีการเดินทางที่ถูกต้องมันก็สูญพันธุ์ไปนานแล้ว ที่มีการ เดินทางมาถูกต้องก็เหลืออยู่กระทั่งทุกวันนี้ สรุปว่ามันมีความมุ่งหมายเพื่อไม่ให้สูญพันธุ์นี่อย่างหนึ่ง ให้พันธุ์นี่มันดีขึ้นอย่างหนึ่ง บุคคลผู้จะเข้าสู่ชีวิตสมรสมันก็ต้องรู้เรื่องนี้ว่าเรื่องนี้ทำไปเพื่อมนุษย์จะไม่สูญพันธุ์และพันธุ์นั้นดีขึ้น นี่ถ้ามองดูกันในแง่ของธรรมชาติ ก็จะต้องมองกันอย่างนี้ก่อนและมันเป็นการศึกษาอยู่ทุกกระเบียดนิ้ว ทดสอบไล่ได้คือไม่ทำผิดพลาดอยู่ทุกกระเบียดนิ้วจนตลอดทั้งชีวิตนั่นเอง เมื่อก่อนนี้ก็เราเป็นชีวิตเดี่ยวๆทีนี้ก็มาเป็นชีวิตสมรส ซึ่งเป็นชีวิตคู่ รู้ได้ จากความหมายของคำว่าสมรสคำว่าสมมันมาจากสมะสมะแปลว่าเสมอกัน รสนี่แปลว่ากิจหรือหน้าที่ก็ได้หรือว่าสิ่งที่เกิดมาจาก เป็นผลเกิดมาจากหน้าที่นั้นก็ได้สมรสแปลว่ามีรสเสมอกันคือมีกิจมีหน้าที่มีผลที่จะได้เสมอกัน คำว่าเสมอกันก็แบ่งกันคนละครึ่งฝ่ายบุรุษและฝ่ายสตรี เดี๋ยวนี้ก็มีการทวงสิทธิเสมอกันระหว่าง บุรุษและสตรี ทางเมืองนอกเขาทวงกันอย่างนี้ เราจะยอมรับอันนั้นได้ก็เพียงว่าสิทธิเสมอกันแต่ว่า หน้าที่หรือรูปการทำหน้าที่ไม่อาจจะเหมือนกันเพราะมันคนละเพศ มีสิทธิเสมอกันก็ ร่วมกัน ทำหน้าที่ โดยสิทธิที่มันเท่าเท่ากัน ถ้าทำได้อย่างนี้ก็เป็นการทำที่ถูกต้องตามความหมายของคำว่าสมรสะหรือสมรสที่แปลว่ามีกิจหรือหน้าที่เสมอกัน แต่บางคนอาจจะเข้าใจเป็นว่าเป็นภาษาไทยสมแปลว่าผสมกันอย่างนี้ก็ยังจะต้องทำให้ถูกตามวิธี ที่มันจะเป็นผลดีคือมีพันธุ์ที่ไม่สูญแล้วก็มีพันธุ์ที่ดีขึ้น นี่เรียกว่ากล่าวตามธรรมชาติ ที่จะดูกันอีกทีหนึ่งที่มันเป็นอุปมา จึงแสดงถึงหน้าที่ให้ชัดยิ่งขึ้นไปอีก นี่พวกกรีก สมัยโบราณเกือบสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาก็เคยคิดเรื่องนี้กันมาก แล้วก็กล่าวข้อความนี้ไว้ในรูปของอุปมา รูปอุปมาก็คือในรูปของนิทาน นิทานก็สมมติขึ้น เพื่อมันจำง่ายถ้าไม่ใส่ไว้ในนิทานมันลืมเร็วมันหายไปเร็ว เรื่องนิทานก็มีประโยชน์ นิทานเรื่องความหมายการสมรสของพวกกรีก นี่ก็สรุปได้ว่าการสมรสนี่ กระทำเพื่อ ต่อสู้ เอาชนะพวกเทวดาให้ได้ มีเรื่องเล่าว่า เมื่อก่อนเนี่ยสัตว์ที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้มีรูปร่างสี่ สองมือสองขาอย่างนี้ มันเป็นตัวกลมๆเหมือนกับจาน แล้วมันมีแง่งออกไป8แง่ง อย่างพวงมาลัยถือท้ายเรือคนไฟอย่างนั้น รูปร่างมันอย่างนั้นเพราะว่ามันรวมกันอยู่ทั้งเพศหญิงและเพศชายยังไม่ได้แยกกันเรียกว่ามนุษย์เฉยๆก็จริงแต่ว่ามันรวมกันอยู่ทั้งเพศหญิงเพศชาย กลม8แง่ง มันจึงมีความเร็วมากตามประสาของสิ่งที่มันกลม มันมีกำลังมีอานุภาพมีอะไรมากก็เลยไป รังแก รังควานพวกเทวดา ไอ้เจ้าเทวดามันจึงเห็นว่าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ จะต้องป้องกันมันก็ผ่ามนุษย์นี่ออกเป็นสองซีก ให้มันเป็นหญิงเป็นชายเพื่อทอนกำลังมันเสียครึ่งหนึ่ง มันจึงเกิดเป็นเพศหญิงเพศชายมีเพียงสองแขนสองขา ทอนกำลังเสียครึ่งหนึ่งนี่ก็เพื่อจะไม่ให้มีฤทธิ์มีเดชเก่งจนรังแกพวกเทวดาได้ที่สัตว์มนุษย์นี่มันถูกกระทำให้เป็นสองส่วนอย่างนี้มันก็รู้ตัวเหมือนกันว่าเขาถูกทอนกำลัง มันจึงพยายามที่จะรวมกันใหม่เป็นตัวเดียวให้มีกำลังเท่าเดิม เพื่อต่อสู้พวกเทวดาจะเอาชนะเทวดาให้ได้ จึงมีการสมรส ระหว่างสองเพศ เพื่อวัตถุประสงค์อันนั้น นั้นจึงกล่าวได้ว่าการสมรสนี่ก็เพื่อจะต่อสู้ให้ชนะพวกเทวดาต่อไปตามเดิม นี่มันเป็นอุปมามันต้องตีความหมาย ถ้ามนุษย์แยกกันอยู่เป็นสองส่วนเป็นสองเพศไม่ร่วมการงานกันมันก็มีกำลังน้อยลงไปครึ่งหนึ่ง ท่านพยายามทำให้มันกลมกลืนกลมเกลียวรวมกำลังกันก็จะสามารถทำอะไรได้มาก ขึ้นอีกเท่าตัว ความมุ่งหมายการสมรสก็เพื่อรวมกำลังกันทำสิ่งที่ทำยากให้กลายเป็นของง่าย มีกำลังเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว นี่ก็จำไว้ กันลืมว่าเพื่อจะรวมกันทำอะไรที่คนเดียวมันทำไม่ได้ ถ้าเมื่อรวมกันสองคนรวมกันมันจึงจะทำได้ดี คือความเป็นมนุษย์ ที่จะสมบูรณ์นั่นเอง ที่นี่ ก็จะมองดูกันอีกทีหนึ่งตามทัศนะของพวกพุทธบริษัทเราหรือพุทธศาสนา ว่าไอ้การสมรสนี่มันมีความมุ่งหมายอย่างไร ถ้าจะดูตามพระพุทธภาษิตหรืออะไรต่างๆในพุทธศาสนานี่ก็ความหมายก็อย่างเดียวกันอีก คือว่าให้สามารถทำการงานชนิดที่ต้องทำร่วมกันสองฝ่ายหรือสองคน อย่างก็มีบาลีว่าภริยาปรมาสขา ภริยาเป็นสขาคือเพื่อนอย่างยิ่งสามีก็เหมือนกัน สขีหรือสโข ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเพศ หญิงหรือเพศชาย แต่ต้องมีความหมายเป็นสขาคือเพื่อน ที่จะร่วม แรงกันเป็น หน่วยเดียวแล้วก็ทำงานนั่นให้สำเร็จไป ตามหลักพุทธศาสนาก็มีไว้อย่างนี้ สำหรับพวกที่เป็นฆราวาส จะได้ทำหน้าที่ของฆราวาสสำเร็จลุล่วงไปโดยเร็วในเมื่อประสงค์จะเป็นฆราวาสประสงค์ใจไปถึงที่สุดของฆราวาส ก็มีการทำอย่างนี้ คือจะได้มี การผ่านไป อย่างสมบูรณ์ ตามความหมายของคำว่าชีวิต ชีวิต เกิดมาเพื่อจะไปถึงสิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ควรจะไปถึงได้ที่มันมีเรื่องมากมีเรื่องยุ่งยากมากบางเรื่องต้องผ่านไปด้วยการกระทำจริงๆกว่าจะเกิดความรู้ว่ามันเป็นอะไรไม่หลงไม่ไหลในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างนี้มันก็ต้องผ่านสิ่งนั้นไปจริงๆก่อน แล้วจึงค่อยไปเหนือสิ่งนั้นต่อไปอีก การที่มีการสมรสนี่ก็เพื่อให้ผ่านสิ่งนี้ไป โดยสมบูรณ์ มีความรู้โดยสมบูรณ์แล้วก็จะไปถึงสิ่งที่ดีกว่านี้ที่ยิ่งกว่านี้ที่เหนือไปจากนี้เช่นการบรรลุมรรคผลนิพพาน เนี่ยเรียกการผ่านไปอย่างสมบูรณ์ ตามความหมายของสิ่งที่เรียกว่าชีวิต นั่นคือตัวธรรมะ หรือเรียกกันว่าธรรม ในพุทธศาสนาก็ตาม ในศาสนาอื่นที่เป็นเครือเดียวกันที่มีอยู่ในประเทศอินเดียก็ตาม คำว่าธรรมะแปลว่าหน้าที่ ทุกคนมีหน้าที่เมื่อคนทำหน้าที่ของตัวดีก็เรียกว่าคนนั้นปฏิบัติธรรมะ จะเป็นหน้าที่ของอะไรก็สุดแท้ถ้าเมื่อปฏิบัติดีแล้วก็เรียกว่าประพฤติธรรมะทั้งนั้น แม้สัตว์เดรัจฉานก็มีหน้าที่ สัตว์เดรัจฉานก็ต้องประพฤติธรรมะของสัตว์เดรัจฉาน คนก็ต้องประพฤติหน้าที่ตามหน้าที่ของคน ไอ้หน้าที่นี้ก็มี ตั้งแต่ต่ำที่สุดจนถึงสูงที่สุด แม้แต่หน้าที่ทำมาหากิน จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องหรือหน้าที่เล็กลงไปก็จะกินจะอาบจะถ่ายจะปฏิบัติต่อร่างกายอย่างไรก็ต้องทำให้ถูกหน้าที่ มีการปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องแล้วเรียกว่าประพฤติธรรมะทั้งนั้น นั้นเมื่อการสมรสเพื่อเกิดการสืบพันธุ์และพันธุ์ที่ดีนี่ก็เรียกว่าการประพฤติธรรมะด้วยเหมือนกัน และสูงไปกว่านั้นก็ยังคงเรียกว่าประพฤติธรรมะอยู่นั่นเอง เพราะคำว่าธรรมะเป็นคำกลางแปลว่าหน้าที่ ที่ทุกคนจะต้องทำให้ถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ รู้ได้ง่ายๆตรงที่ว่าถ้าไม่เกิดปัญหาและไม่เกิดความทุกข์ขึ้นแล้ว นั่นเรียกว่าปฏิบัติถูกต้อง ถ้ามันเกิดเป็นปัญหายุ่งยากขึ้นมามีความทุกข์เกิดขึ้นมานั่นเรียกว่าปฏิบัติผิด ปฏิบัติธรรมะต้องถูกต้องขจัดปัญหาออกไปได้แล้วก็มีการดับทุกข์ได้ ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปก็เรียกว่ามีการเข้าใจธรรมะปฏิบัติธรรมะไปตามลำดับตามลำดับ จนเป็นความสมบูรณ์ ผ่านชีวิตหลายๆแบบไปจนถึงชีวิตที่สมบูรณ์คือสุดยอดมันก็ไปรวมที่การบรรลุมรรคผลนิพพานนั่นอีก เช่นคนจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในโลกนี้ มันก็ต้องผ่านโลกนี้มาก่อนทั้งนั้นอย่างน้อยก็ต้องรู้เรื่องโลกนี้มันจึงจะเบื่อหน่ายโลกนี้ได้ ทั้งการที่จะผ่านโลกนี้ไปให้ดีๆถูกต้องก็เป็นการศึกษาอย่างสูงสุด และต้องปฏิบัติอย่างสูงสุดคือเอาชนะให้ได้ อย่ามาพ่ายแพ้อยู่ในโลกนี้แล้วตายไปเสียเปล่าๆนี่ตามทัศนะของพุทธบริษัท ก็ต้องเรียกว่าเป็นการผ่าน ความเป็นมนุษย์ ไปจนถึงที่สุดจุดหมายปลายทางว่ามนุษย์จะต้องเป็นอย่างไร เมื่อคนเดียว ทำได้ก็มี คนเดียวทำไม่ได้ก็มี ในลักษณะอย่างนี้จึงต้องมีการกระทำที่เรียกว่าการสมรส เอาละทีนี้ก็จะสรุปความ จะดูกันในแง่วิทยาศาสตร์ธรรมชาติชีววิทยาทั่วไปมันก็มีความมุ่งหมายว่าไม่สูญพันธุ์แล้วก็พันธุ์มันดีขึ้น เราจะดูในแง่ของคนที่เคยคิด ฉลาดฉลาดอย่างพวกกรีกเนี่ย เขากล้าคิดถึงว่าจะเอาชนะพวกเทวดาเอาชนะพระเจ้าเลย ถ้ามนุษย์ประพฤติปฏิบัติถูกต้องแล้วมันสูงขึ้นไปจนถึงเสมอพระเจ้าคือเข้า ถึงความเป็นอันเดียวกันกับพระเจ้าอย่างนี้ แม้ในพุทธศาสนาเราก็ไม่ต้องการให้ทำผิดในเรื่องนี้ ต้องการให้ทำถูก ในเรื่องนี้ ซึ่งจะสรุปได้ว่า อย่าให้เป็นการถูกหลอกลวงโดยพยามารคือกิเลส ผู้ที่ทำการสมรสและนี้ ระวังอย่าให้ กลายเป็นผู้ถูกหลอกลวงโดยพระยามาร คือกิเลส กิเลสตัณหาโดยเฉพาะ รัชกาลที่6ท่านได้กล่าวไว้ เป็นคำที่อาตมาเคยได้ยินแล้วมันลืมไม่ได้ ว่าการแต่งงานนั่นไม่ใช่เพื่อการจะนอนด้วยกัน ตรงนี้พูดสั้นๆเท่านี้ ก็หมายความว่าการสมรสนี่ไม่ใช่เพื่อจะ มุ่งหมาย เรื่องกามารมณ์ อย่างเดียว หรือว่าไม่ใช่เพื่อมุ่งหมายสิ่งนั้น ถ้าเราเผลอไปในเรื่องนี้เราก็จะถูกหลอกลวงด้วยกิเลสคือพยามารให้เห็นเป็นเรื่องกามารมณ์ไปเสียอย่างนี้ผิดแล้ว จึงเตือนไว้ว่าอย่าให้ถูกหลอกลวงโดยพระยามารคือกิเลส จะต้องรู้หรือระลึกอยู่ถึง ข้อความที่กล่าวมาแล้วว่ามันจะต้องผ่านไป ในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันทุกเดือนทุกปีอย่างนี้เรียกว่าไม่ถูกหลอกลวงไม่ถูกจับตัวไม่ถูกกักตัวไว้โดยกิเลส และอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าให้มันกลายเป็นการรับจ้างธรรมชาติ คนโดยมาก แต่งงานเพราะรับจ้างธรรมชาตินี่น่าละอาย คือว่าแต่งงานสมรสนั่นก็เพื่อจะได้ ลดทางกามารมณ์ รับจ้างธรรมชาติก็เพราะมันเขาฝากไอ้ของที่ลำบากใส่ไว้ในนั้นเช่นการมีบุตร จะต้องเลี้ยงบุตร จะลำบาก ที่จริงถ้าว่ามันมีแต่การต้องเกิดบุตรและเลี้ยงบุตรได้ลำบากแล้วคนเหล่านั้นคงไม่แต่งงาน ที่พูดว่าแต่งงานเพื่อให้มีการสืบพันธุ์ไม่ได้หวังกามารมณ์นั่นโกหก เพราะเนื้อแท้มันก็หวังเรื่องกามารมณ์เป็นส่วนแรก ถ้าเราจะไม่ถูกหลอกอยู่ที่นั่นแล้วก็มาสู่การสืบพันธุ์ ถ้าว่าจะแต่งงานด้วยจิตบริสุทธิ์เพื่อการสืบพันธุ์ล้วนๆทำไมจะต้องคุมกำเนิดนี่คิดดูให้ดีมันจะเล่นตลกแก่พญามาร ได้อย่างไร นี่เรียกว่าถ้าหลงไปอย่างนี้แล้วมันเป็นการรับจ้างธรรมชาติ คือทำสิ่งที่ยากลำบากเพื่อแลกเอากามารมณ์ นี่ขอให้พุทธบริษัททุกคนอย่าได้เป็นอย่างนี้ ผู้ที่กำลังจะเข้าสู่การสมรสก็ตามผู้ที่กำลังอยู่ในการสมรสแล้วมาจนบัดนี้กำลังมีชีวิต สมรสอยู่ก็ตาม อย่าได้มีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้ แล้วตก ไปสู่ความเป็นอย่างนี้ เหมือนที่เป็นกันอยู่โดยมากแทบจะทั้งโลก โลกสมัยนี้ยิ่งบูชาวัตถุนิยมบูชากามารมณ์ ไอ้เรื่องการสมรสมันเป็นไปเพื่ออย่างนั้นถูกพญามารหลอก ดังนั้นมันจึงหย่ากันหัวปีท้ายปีเหมือนพวกฝรั่ง ที่ได้ยินอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้าว่าการสมรสเป็นไปเพื่อกามารมณ์เดี๋ยวมันก็จืดจางเดี๋ยวมันก็หย่ากันมันก็หย่ากันหัวปีท้ายปีเหมือนพวกฝรั่งเดี๋ยวนี้อย่าได้ไปเอาอย่างเลย ให้รู้ว่าชีวิตสมรสนี่มันเพื่ออะไรมันจะเดินไปได้อย่างไร นี่เรียกว่าอย่าให้เป็นการถูกหลอกโดยพญามารอย่าให้เป็นการรับจ้างธรรมชาติ เพื่อแลกเอากามารมณ์ แต่ว่าให้การสมรสนี้เป็นการได้สหายที่ดีมีสหายที่ดีแห่งการเดินทางที่ดีที่สุด ที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางที่มนุษย์จะต้องไปให้ถึง ดังนั้น ขอให้ลืมตาดำเนินการชีวิตสมรส คำว่าลืมตานี่ก็เข้าใจกันได้อยู่แล้วว่าหมายความว่าอย่างไร ให้มีการลืมตาอยู่ตลอดเวลาดำเนินการชีวิตสมรส คือไม่หลงไม่เข้าใจผิดไม่อะไรอย่างที่ว่ามันแล้วตั้งต้น และรู้จักแก้ปัญหานานาชนิดไม่จะเหนื่อยยากลำบากยุ่งยากหรือเป็นทุกข์อะไรก็ มีความฉลาดเพียงพอที่จะให้มันกลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ข้อนี้ขอให้ทุกคนจำไว้เป็นหลักว่าดูให้ดีมีแต่ได้ไม่มีเสีย ธรรมชาติมันจัดไว้ดีแล้วถ้าเราดูให้ดีจะมีแต่ได้ไม่มีเสีย แม้ที่เรียกว่าความทุกข์นั่นก็มาให้สิ่งที่ดีให้ฉลาด ความยากลำบากอุปสรรคทั้งหลายก็ช่วยให้เราเก่งขึ้น นี่การผ่านไปในชีวิตสมรสนี่คงจะมีปัญหามากมายหลายอย่าง ที่คนไม่รู้จักแล้วมันก็จะรู้สึกเป็นทุกข์มันก็กวัดแกว่งไปหมดเลยเข้าไปข้างหน้าไม่ได้ เหมือนกับคนทั้งหลายโดยมากเพราะว่าเขาดูไม่เป็นดูมีได้มีเสียและมีเสียมากกว่าได้และทนไม่ไหวก็เลยเป็นคนหัวใจละลาย ไม่คิดจะทำความดีต่อไป ถ้าอยู่ในโลกนี้ต้องต่อสู้ด้วยศัตรูอุปสรรค ทั้งภายในคือกิเลสทั้งภายนอกคือผู้ที่เขาไม่ได้หวังดีกับเรานี่ จะต้องเก่งมากที่ต้อง รู้จัก เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีเสมอ นี่ก็เป็นปัญหาอันหนึ่งซึ่งจะต้องเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้จะเข้าสู่การสมรสหรือการมีการสมรสต่อไปข้างหน้า จงเป็นผู้มีสติไม่ประมาทดูให้ดี จะมีแต่ความสุขสวัสดี ไม่มี ทางพ่ายแพ้ คือเป็นผู้ชนะตลอดกาล ขอกล่าวประโยคสุดท้ายโดยเฉพาะแก่บุคคลผู้จะเข้าสู่คู่สมรสรายนี้ว่าถ้าปฏิบัติตามนี้แล้ว ก็จะได้รับประโยชน์เป็นความสุขสวัสดีตลอดกาล สมแก่การที่จะใช้นามสกุลว่าเผ่าสวัสดิ์ ตลอดทุกทิพาราตรีกาล ขอให้ความประสงค์อันนี้ จงเป็นผลสำเร็จ เพราะการที่ รู้เรื่องนี้ประพฤติเรื่องนี้อย่างถูกต้อง โดยนัยยะดังที่กล่าวมานี้เรียกว่าเป็นผู้ลืมตา สมกับความเป็นพุทธบริษัทซึ่งแปลว่าบริษัทแห่งบุคคลผู้รู้คือผู้ที่ลืมตา เป็นผู้ อาศัยหลักพระพุทธศาสนาดำเนินชีวิต ทุกแบบทุกอย่าง และทุกขั้นทุกตอน ก้าวหน้าได้ ตามความประสงค์มุ่งหมาย ก็เกิดมาในที่สุด ก็จะต้องบรรลุมรรคผลนิพพาน จงทุกทิวาราตรีกาล เทอญ